วานนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาหนึ่งนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ ตอนกุมภกรรณทดน้ำ ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการรักษาและพัฒนาโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพให้เป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยและเป็นที่ชื่นชมในระดับนานาชาติ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรและการแสดงโขนซึ่งยึดแนวบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกรรณทดน้ำตั้งแต่หลังจากที่กุมภกรรณทำศึกโมฆศักดิ์กับพระลักษณ์แต่ไม่สำเร็จจึงคิดหาวิธีทำกลศึกนิมิตกายลงไปใต้น้ำทำพิธีทดน้ำนอนขวางแม่น้ำไว้เพื่อขัดขวางกองทัพพระรามเมื่อหนุมานแปลงเป็นเหยี่ยวสืบรู้ความลับของกุมภกรรณจึงดำน้ำลงไปพบกุมภกรรณนอนขวางอยู่จึงนิมิตกายแผลงฤทธิ์ต่อสู้จนกุมภกรรณแพ้หนีไปจากนั้นกุมภกรรณยกกองทัพออกรบกับฝ่ายพระรามพระลักษณ์จนกุมภกรรณต้องสอนเห็นพระรามมีสี่กรรู้ว่าเป็นพระนารายณ์อวตารจึงทูลขอโทษและฝากพิเภกพระรามให้อภัยอย่าโทษและให้พรกลับคืนสู่ฟากฟ้า หลังจากจบการแสดงพระราชทานพระวโรกาสให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยนำผู้แทนคณะกรรมการและคณะนักแสดงเฝ้ารับพระราชทานช่อดอกไม้สำหรับการแสดงโขนในครั้งนี้นำการออกศึกของกุมภกรรณในครั้งที่สามและครั้งที่สี่ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของกุมภกรรณมาจัดแสดงเพื่อให้เห็นถึงความรักความสามัคคีความผูกพันของพี่น้องวงญาติที่ไม่อาจตัดขาดกันได้รวมทั้งการให้อภัยไม่จองเวรให้เป็นบาปเป็นกรรมสืบต่อกันไปซึ่งคุณธรรมเหล่านี้เป็นหลักคิดที่ควรคงอยู่เป็นแบบอย่างอันดีงามสืบไปในสังคมปัจจุบัน เวลา สิบหกนาฬิกาวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตณ วชิราวุธวิทยาลัยในการนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จไปยังหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบนักเรียนเป่าแตรนำเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีและร้องเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนักเรียนสวดวชิราวุธานุสรณ์สรณคาถาของสุชีโวภิกขุน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนมหาดเล็กหลวงหรือวชิราวุธวิทยาลัยในปัจจุบันแทนการสร้างวัดประจำราชการด้วยทรงเล็งเห็นว่าหากทรงสถาปนาพระอารามขึ้นใหม่จะเกินความจำเป็นในส่วนของการบำรุงพระพุทธศาสนาสิ่งที่จำเป็นในขณะนั้นคือการให้การศึกษาแก่ราษฎรในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดรับนักเรียนและถือเป็นวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียน จากนั้นเสด็จไปยังห้องสดับปกรณ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์ห้าสิบเอ็ดรูปพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทก ต่อจากนั้นเสด็จไปยังห้องพิธีนักเรียนร้องเพลงเราเด็กในหลวงเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัววงจุนดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีบทพระสุบินพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์รัชกาลที่หกแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าทรงครองสิริราชสมบัติเป็นเวลา สิบห้า ปีโดยเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเสด็จแทนพระองค์ไปยังสวนลุมพินีทรงถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานที่ดินณทุ่งศาลาแดงสำหรับจัดสร้างสยามรัฐพิพิธภัณฑ์เพื่อจัดแสดงสินค้าเป็นครั้งแรกและจัดให้เป็นสวนสาธารณะสำหรับประชาชน ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานชื่อว่าสวนลุมพินี โดยในวันนี้ยังมีคณะองคมนตรีตลอดจนหน่วยงานต่างๆ อาทิ วชิราวุธวิทยาลัย ผู้แทนสำนักนายก กับผู้แทนนายกรัฐมนตรี ร่วมวางพวงมาลา ณ พระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหก นาที เสด็จออกระหว่างสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาส ให้นายเปโดรสวาเลน
Ambassador
เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม
foster the relation,
แห่งสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทย เฝ้าในโอกาสมาปฏิบัติหน้าที่ใหม่
civilization, uh, language, religion, social interaction is very impressive to me.